พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 1 บรรยายโดยเพ็ญศรีอินทรทัต อปรันตกัปปิกวาทะ 44 ความเห็นกำหนดขันธ์ส่วนอนาคต ภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำหนดขันธ์ ส่วนอนาคต เห็นคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต ปรารภขันธ์ส่วนอนาคต ประกาศวาทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุ 44 อย่าง ก็สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นอาศัยอะไร ปรารภอะไร จึงกำหนดขันธ์ส่วนอนาคต เห็นคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต ปรารภขันธ์ส่วนอนาคต ประกาศวาทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุ 44 อย่าง สัญญีวาทะ 16 เห็นว่าอัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา ภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยมูลเหตุ 16 อย่าง ก็สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้นอาศัยอะไรปรารภอะไรจึงมีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยมูลเหตุ 16 อย่าง สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมบัญญัติว่า 1. อัตตามีรูปยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 2. อัตตาไม่มีรูปยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 3. อัตตาทั้งมีรูปและไม่มีรูปยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 4. อัตตามีรูปก็มิใช่ ไม่มีรูปก็มิใช่ ยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 5. อัตตาที่มีที่สุดยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 6. อัตตาที่ไม่มีที่สุดยั่งยืนหลังจากตายแล้วมีสัญญา 7. อัตตาทั้งที่มีที่สุดและไม่มีที่สุด ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 8. อัตตาที่มีที่สุดก็มิใช่ ไม่มีที่สุดก็มิใช่ ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 9. อัตตาที่มีสัญญาอย่างเดียวกัน ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 10. อัตตาที่มีสัญญาต่างกัน ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 11. อัตตาที่มีสัญญาเล็กน้อย ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 12. อัตตาที่มีสัญญาหาประมาณมิได้ ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 13. อัตตาที่มีสุขอย่างเดียว ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 14. อัตตาที่มีทุกอย่างเดียว ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 15. อัตตาที่มีทั้งสุขและทุกข์ ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา 16. อัตตาที่มีทุกข์ก็มิใช่ มีสุขก็มิใช่ ยั่งยืน หลังจากตายแล้วมีสัญญา สรุปสัญญีวาทะ16 ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์เหล่านั้นมีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยมูลเหตุ16อย่างนี้แล ก็สมณพราหมณ์เหล่านั้นทุกจำพวกมีวาทะว่า อัตตาหลังจากตายแล้วมีสัญญา บัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยเหตุผลทั้ง16อย่างนี้ หรือด้วยมูลเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งใน16อย่างนี้ ไม่พ้นจากนี้ อันเป็นเหตุให้คนกล่าวยกย่องตถาคต ถูกต้องตามความเป็นจริง